แล้วสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยอ่ะเป็นกราฟ exponential เพราะปรัชญาการศึกษาของเขาคือการศึกษาคือความเจริญงอกงามเข้าใจไหมมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มไงมีแต่ขึ้นเข้าใจไหมต่ำสุดก็คือ1ไม่แตะศูนย์ด้วยนะ exponential ไงม.5 เข้าใจไหมลูกสรุปคุณครูนี่เหมือนจะสอนทุกวิชานะนะสุดๆเดี๋ยวจะสอนเคมีด้วยนะฟิสิกส์สอนหมดเลย อ่ะแล้วตอบข้อไหนดีสุด ข้อ3ประเสริฐมากต่อไปแพรทองทำไมชื่อคุ้นคุ้น คุ้นไหม โอ้ มีอาชีพทำนาแต่ปรากฏว่า ราคาข้าวเปลือกที่นำไปขายให้โรงสีนั้นราคาไม่ดีนัก แต่กลับพบว่าข้าวที่ขายอยู่ในท้องตลาดมีราคาแพง เธอว่าจริงไหม เอาข้าวเปลือกเนี่ยไม่ค่อยแพงเนาะแต่พอไปดูข้าวบรรจุถุงอะ โอ้แพงแต่ข้าวที่ไม่แพงก็มีนะเช่นพวกข้าวขาวตาแห้งอะไม่แพงรู้จักข้าวขาวตาแห้งไหม มันจะเป็นข้าวร่วนๆอะ อีตอนใส่ถ้าใส่น้ำเยอะตอนสุกก็จะแฉะ พอเย็นก็จะแข็งร่วนๆอะ ข้าวแบบที่เอาไว้กินข้าวแกงอะ ร่วนๆอะ แต่ครูชอบนะแข็งดีครูชอบข้าวแข็ง แต่ข้าวนุ่มๆก็จะเป็นข้าวหอมมะลิอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆแล้วก็มีแบบว่ามีข้าวหอมปทุมอะไรเงี้ยพวกหนูกินข้าวกันหนูได้สังเกตไหม ถ้าเม็ดสั้นๆก็ส่วนใหญ่เป็นแบบข้าวไร่แบบข้าวที่ปลูกตามดอยอะไรเงี้ยวันนั้นที่เม็ดกลมๆคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นน่ะอะไรเงี้ย สุดๆตอนนี้ข้าวที่กำลังมาแรงคือข้าวลืมผัวรู้จักข้าวลืมผัวไหมสีดำๆอ่ะโลกสุดๆกินแล้วเหมือนกินข้าวเหนียวดำเลยอ่ะเคี้ยวทีนึงรู้ไหมทำไมเรียกว่าข้าวลืมผัวคือมันเคี้ยวมันมากใช่ป่ะ คือมันแบบ เปลือกมันจะหนาๆนิดนึงเข้าใจไหม เหมือนข้าวซ้อมมืออ่ะ เคี้ยวจนลืมผัว เคี้ยวมันมากเขาเลยได้ชื่อว่าข้าวลืมอะไรลูก เคี้ยวจนลืมผัวนะเคี้ยวปวดกรามเลยอ่ะนะแล้วเขาก็บอกว่า พบว่าข้าวที่ขายในท้องตลาดมีราคาแพงถ้านักเรียนเป็นแพรทองและพอมีต้นทุนอยู่บ้างนักเรียนจะทำอย่างไรให้เกิดมูลค่าที่สุด